สวัสดีครับ ผมนายพรหมกรปลื้มจิต วันนี้จะมาขอบคุณพระเจ้าเรื่องการเจิมสติปัญญาด้านการเรียน ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผมโดยสิ้นเชิง ในตอนที่ผมสอบเข้าหอวังนั้น มีการเปลี่ยนแปลงด้านสังคมหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสังคมด้านการศึกษา สังคมด้านเพื่อน หรือวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ที่ทำให้ผมต้องเรียนออนไลน์ ซึ่งทำให้ผมขาดเสถียรภาพทางการเรียนอย่างมาก จึงทำให้ผมได้รับเกรดเฉลี่ยที่ไม่ค่อยดีนัก ผมจึงเสียใจกับเกรดนั้นมาก และได้กลับใจใหม่ เข้ามาอธิษฐานขอการเจิมสติปัญญาจากพระเจ้า และผมก็ได้ตั้งใจกลับตัวใหม่ หลังจากนั้นผมได้ตั้งใจเรียน ซึ่งวิชาที่เข้าใจยากอย่างวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ผมสามารถเรียนรู้มันได้อย่างดีขึ้น และทำเกรดเฉลี่ยของวิชาสองวิชานี้ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ และผมยังสามารถถ่ายทอดความรู้ที่ผมมีให้กับเพื่อนได้รับ เกรดเฉลี่ยของภาคเรียนหรือปีการศึกษาที่ผ่านมาคือ สามจุดแปดเจ็ด และได้รับคัดเลือกให้เป็นนักเรียนดีเด่นเพชรหอวังครับ ได้รับเลือกให้เป็นรองหัวหน้าห้อง และเป็นหัวหน้าหมู่ลูกเสือของห้องครับ ผมเชื่อว่าการที่ผมมีสมาธิที่ดีในการเรียน มาจากการที่ผมอธิษฐาน อ่านพระคัมภีร์ และใช้เวลากับพี่เลี้ยง และนอกจากนั้นผมยังได้เข้าร่วมกับ หกสิบหก Bible Club และผมก็ได้เข้าไปฟังพระคัมภีร์ทุกบทและจดสรุปเอาไว้ในทุกๆบทครับ ทั้งนี้ผมขอขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเจิมสติปัญญาให้กับผม ขอขอบคุณคริสตจักรและผู้ใหญ่ใจดีที่มอบทุนการศึกษาให้ผมที่เป็นกำลังใจและช่วยลดภาระของผมกับครอบครัวลง สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณพระเจ้า และผมเชื่อว่าหากคนเรากลับใจใหม่และเดินกับพระเจ้าอย่างซื่อสัตย์ พระเจ้าจะอวยพรและเจิมสติปัญญาอย่างมากมายครับ ขอบคุณครับ